คะที่มาในเพลงเร็วชื่อว่าเพลงโอ้โหบางกอกค่ะ
ขอเสียงปรบมือและรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
Test 1 2 3 test
เองจับกระโปรงลงหน่อย
โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไป ก็เดินมา เอ๊ะ ตอนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง เหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนมากอกเขาจะตำหนิว่าเราน่ะสิไก่นะ โอ้ยบ้านโกหก ฉันเดินเหงื่อตกจ้องมองซ้ายขวา ไม่เจอ เลยอ่างกะปิหรือคนมากอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหน เดินไป ก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือพิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ช่างไม่อายใจค่ะ คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหน เดินไป ก็เดินมา มาบางกอกในงงจริงผู้ชายจับมือพิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกในงงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไป ก็เดินมา
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ ขนาด อุปกรณ์หล่นยังแบบว่าเต้นแดนกระจายเลยนะคะ ค่ะ ต้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะ ที่มีสปิริตนะคะ การแสดงออกเยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ ขอคะแนนจาก คณะกรรมการเลยนะคะ
ค่ะ พวกเราทีมโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกแดนซ์นะคะ ก็ เพลงนี้ก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะคะ เต้นอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ ก็เหนื่อยกันทุกคนก็ขอคะแนนจากคณะกรรมการให้ช่วย วิเคราะห์ให้ดีๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆนะคะ